พร้อมแล้วนะครูจ๋าหนึ่ง
เจ้า
สอง สาม อ้าว สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูหนุ่มมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะนะครับ วันนี้ครูหนุ่มมีกระดิ่งให้สัญญาณ ถ้าครูหนุ่มเคาะช้าๆ เราก็ทำท่าช้า ถ้าครูหนุ่มเคาะเร็วๆ เราก็ทำท่าเร็วๆ นะครับ แล้วก็ถ้าครูหนุ่มเคาะสองครั้งให้เราหยุดนะครับ กิจกรรมแรกก็คือ เดี๋ยว กิจกรรมแรกก็คือ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ ท่าแรกคือโยกเอวไปทางซ้ายทางขวาตามจังหวะที่ครูเคาะนะครับ ทุกคนมือเท้าเอวไว้ อ้าว เริ่มไปทางซ้ายก่อนนะครับ โยกเอวซ้าย ขวา ฟังจังหวะครับ ดีมาก เก่งมากนะครับ ท่าต่อไป คือท่าเตะเท้าสลับซ้ายขวานะครับ ถ้าครูหนุ่มเคาะช้าๆ ก็เตะเท้าสลับช้าๆ นะครับ อ้าว ถ้าครูหนุ่มเคาะเร็วๆ นะครับ อ้าว เริ่มท่าที่สอง นะครับ ท่าต่อไปคือท่าหมุนแขนนะครับ หมุนแขนตามจังหวะที่ครูหนุ่มเคาะนะครับ เก่งมากนะครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทั้งหมดแถวตรงนะครับ ต่อไปคือกิจกรรมเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับ ตามจังหวะนะครับ วันนี้ครูหนุ่มจะให้เราก้าวนะครับ ไปข้างหน้า ตามจังหวะที่ครูหนุ่มเคาะนะครับ ถ้าครูหนุ่มเคาะช้าๆ เราก็ก้าว ถ้าครูหนุ่มเคาะเร็วๆ เราก็ก้าวเร็วๆ นะครับ ก้าวไปตามห้องตามที่เราอยากไปเลยนะครับ อ้าว ก้าวไปข้างหน้าครับ อ้าว หยุด อ้าว หันหน้ามาทางนี้ อ้าว ก้าวต่อ หยุด กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยายนะครับวันนี้ครูหนุ่มจะมีคำบรรยายให้เราทำตามท่าประกอบนะครับ วันนี้ครูหนุ่ม จะมีกิจกรรมให้เราดูซิว่ามีเรื่องเล่าอะไรคำบรรยายอะไรให้เราทำท่าประกอบพร้อมที่จะ ไปเที่ยวหรือยังครับเด็กๆพร้อมแล้ว เช้าอันสดใสครูหนุ่มก็ได้พาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนเกษตรของโรงเรียนเด็กๆก็เดินไปเที่ยวเดินไป เมื่อเดินเข้าไปในแปลงเกษตรก็เห็นกับผีเสื้อตัวน้อยกำลังบินอยู่ ทั่วไปในแปลงเกษตรผีเสื้อน้อยบิน บิน แล้วผีเสื้อก็บินเข้าไปในป่าเด็กๆก็เดินต่อไป ไปดูที่แปลงผัก เอ๊ะอะไรอะ เด็กๆก็ไปเจอกับงูเจ้างูเลื้อยอยู่เอางูเลื้อยยังไงงูเลื้อยยังไงงูเลื้อยยังไงลูก งูเลื้อยอยู่ที่แปลงผักอ้าวเลื้อยเลื้อยเลื้อย ทันใดนั้นเจ้างูก็ตกใจก็มุดเข้าไปอยู่ในโพรงหญ้าเอ้ามุดเข้าไปมุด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  เจ้างูก็มุดเข้าไปในโพรงหญ้าอ้าว เด็กๆก็เดินต่อไป อ้าวเดินไปเดินไปดูสำรวจแปลงผักโอ้โหมีผักเยอะแยะเลยแล้วก็ไปเจอกับเจ้ากระต่าย กระต่ายทำอะไรอยู่กระต่ายกำลังนั่งทานผักอยู่ กระต่ายเห็นเด็กๆก็กระโดดไปทางซ้ายสองครั้งเอาหนึ่งสอง แล้วก็กระโดดไปทางขวาอีกสองครั้ง โอเค กระต่ายก็กระโดดอย่างไวเข้าไปในชายป่าเอากระโดด นะครับแล้วเด็กๆก็ พากันไปช่วยกันเก็บ ผักก็เดินมาที่แปลงผัก เพื่อจะกลับเก็บผักจำนวน5ต้นอ้าวเก็บผักต้นที่1เก็บผักต้นที่2เก็บผักต้นที่3เก็บผักต้นที่4ต้นที่5และเด็กๆก็เดินกลับห้องเรียนพอถึงห้องเรียนก็วางผักลงแล้วก็นั่งพักผ่อน2 นาที โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ครับเด็กๆวันนี้คุณหนุ่มมีกิจกรรมมาให้พวกเราทำนะครับก่อนจะเริ่มกิจกรรมวันนี้คุณหนุ่ม มีปริศนาคำทาย ฉันคืออะไรฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ยเด็กๆ พอจะรู้มีใครจะรู้ไหมครับว่าคุณหนุ่มนำอะไรมาใส่ในกล่องปริศนาให้ทุกคนทายดูสิครับ อะไรเอ่ย มีอะไรอยู่ในกล่องปริศนานะ
เนียม
ให้ อ่ะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ยเด็กๆเอ่ยรู้ไหมครับว่าคุณหนุ่มนำอะไรใส่ในกล่องปริศนา ให้เราทายสิ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ยเอ้าให้เราทายสิคืออะไร ตอบมีใครตอบได้ไหมครับ อะไรพี่โน อะไรอยู่ในกล่องปริศนา น้ำใสน้องเอ้ย ไอ้ ฉันคืออะไรฟัง ฟองใหญ่จริงนะ คุณแม่นำมาทำอาหารเอ่ยคืออะไร
ผัก
ผักไม่ใช่ อะไรเอ่ย อันนั้น ถ่ายไปก่อน อ้าวหนึ่งสองสาม เด็กๆครับ วันนี้คุณหนุ่มมีกล่องปริศนา ให้เรามาทายนะครับ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงนะ คุณแม่นำมา ทำอาหารเอ่ยเด็กๆคิดว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องปริศนา ไข่ ไข่ไก่เหรอ อ้าวเดี๋ยวดูซิลุ้นดูซิว่าคืออะไรทำทำทำคืออะไรครับ ไข่นะครับ ไข่ภาษาอังกฤษเรียกว่า อะไรภาษาอังกฤษ egg นะครับ คือไข่นะครับ วันนี้ครูหนุ่มจะ พาพวกเรามาทำเมนูไข่ ปาล์มนะครับ ไข่ปาล์มซึ่งวันนี้นะครับเมนูไข่ปาล์มก็จะมีวิธีการทำนะครับ เยอะแยะเลยแต่ขั้นแรกครูหนุ่มจะมาแนะนำก่อนว่าการทำไข่ปาล์มมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้ก็คืออะไร ไข่นะครับ เราจะใช้ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้ บ้านใครมีไข่ไก่ บ้านใคร โอ้มีไข่ไก่กันหลายบ้านเลย อันที่สองก็คือ อะไรครับ อันที่สองคืออะไร ต้นหอมผักชีนะครับครูหนุ่มก็นำมาหั่นฝอยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยข้างหน้าไข่ปาล์มนะครับ อันที่สองก็คืออะไรมีใครรู้จักบ้างคืออะไรครับ คืออะไรลูก
ปูอัดปูอัด
ปูอัดนะครับ เก่งมาก อันที่3คือ
แครอท
แครอทนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนะครับ อันนี้ก็คือ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาว
เราก็จะใส่ตามที่เราชอบนะครับ ถ้าเราชอบอันไหนเราก็ใส่เพื่อปรุงรสความอร่อยนะครับ ส่วนวิธีขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะให้ทุกคนมาช่วยกันตอกไข่ใส่ในชามนะครับ แล้วก็มาตีไข่นะครับ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงรสลงไป แล้วก็คุณหนุ่มก็มีเขาเรียกว่าอะไรครับ
ทอง
กระทงใบตองนะครับ
กระทงใบตอง
กระทงใบตอง เวลาเราตีไข่เสร็จ เราก็จะตักไข่จากในชาม เพื่อเอามาใส่ใน กระทงนะครับ ใส่ในกระทงเสร็จ เราก็จะทำเอานำท็อปปิ้งนะครับ มีปูอัด มีแครอท มีต้นหอมผักชี ใส่ที่เราตามชอบ เราชอบตรงไหนก็หยิบใส่ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ปาล์ม ไข่ที่เราปรุงรสเสร็จแล้วก็มา
แปดปี
ปิ้งตรงเตาไฟฟ้าไร้ควันตรงนี้นะครับ ก็เป็น รอให้ไข่ปิ้งรอจนไข่สุกนะครับ แล้วก็ นำมารับประทานนะครับ วันนี้ครูหนุ่มจะให้ทุกคนได้ทำไข่
ปัง
ปาล์มนะครับ เด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไข่ปาล์มก่อนเลย ขั้นแรกครูหนุ่มจะทำให้ดูก่อนนะครับทำให้เด็กๆดูก่อนว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นจากการตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่ก่อน นะครับใช้ ตัวนี้ตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่ให้แตกนะครับ ตีลงไป นะครับ ตีไข่ลงในชาม เดี๋ยวคุณหนุ่มจะให้ทุกคนตีไข่นะครับ ครูจะให้คนที่นั่งเรียบร้อยก่อนเลย น้ำใสครับน้ำใสมาตีไข่เลยมาหยิบไข่ก่อนลูกมาหยิบไข่ก่อน หยิบไข่ นะครับหยิบไข่มานั่งตรงนี้ นั่งลงตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ ตีไข่เลยลูก ตีไข่ในชามเลยตีเลยตีได้ไหมคะตีแรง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  เก่งมาก แกะไข่เลย เลือกออกตีไข่ตีไข่ตีไข่จับดีๆ เก่งมากนะครับเอาทิชชู่เช็ดมือหน่อย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหนุ่มหยิบออกค่ะหยิบเดี๋ยวเราค่อยมาตีคนต่อไป คนต่อไป เปียโนมาเปียโนเปียโนครับ หยิบไข่มาเดินมาหาคุณหนุ่มเลยลูก ตีไข่ใส่ในชาม ดูไข่ตีช้าๆเก่งมากเอาลงในชามเลยค่ะเก่งมาก วางตรงนี้วางตรงนี้ลูกเช็ดมือด้วย ปรบมือให้เปียโนหน่อย คนต่อไป ปีเตอร์ปีเตอร์มาเลย ปีเตอร์หยิบไข่ครับเอามาทำไงลูกหยิบไข่มาเลือกไข่ก่อนมา ตีไข่ลงในชามเลยครับ เอามาใกล้ๆลูกขยับไปใกล้ๆในชามตรงในชามเลยนั่งลงนั่งลง ตีดีๆครับ ตีเลยตีแรงๆตีไข่ยังไง ตีอีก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 ตีให้มันแตกก่อนตีให้มันแตกก่อนแล้วค่อย เร็วตีเลย ตีบีบอย่างนี้เดี๋ยวตีอย่างนี้ก่อนนะครับ น่า เอาฟองไข่ใส่เปลือกไข่ใส่นี้เอาเช็ดมือเอาทิชชู่ไปเลยหยิบทิชชู่ไป ปรบมือให้ปีเตอร์หน่อย โอเคเอา ตรงใส่ใน นี้โอ้ เก่งมากเลย เช็ดมือ โอเค คนก็ตีไข่ลงในชามครบทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวเราคุณหนุ่มจะมีอุปกรณ์ในการทำอะไร ในการตีไข่นะครับเราต้องตีไข่ให้แตกเดี๋ยวคุณหนุ่มจะให้ทุกคนมาตีไข่ทีละคนนะครับเริ่มจากนานาก่อนเลยนานามาตีไข่สิ ตีไข่นั่งลงตีไข่ทำไงตีไข่ทำไง ตีไข่ทำไงเอาลงจับตรงนี้ ตีเลย ตีไข่ตีไข่ตีแรงๆโอเค โอเคต่อไปปีเตอร์มาช่วยกันตีไข่ทีละหนึ่งทีละคนลุกมาเลย เตอร์มานั่งตีไข่ตีให้แตกเลยการตีไข่คือจับแบบนี้นะครับแล้วก็ตีเงี้ยนะครับตีเงี้ยปีเตอร์ตีเลย จับเลยข้างไหนถนัดปีเตอร์ถนัดข้างไหนครับ ถนัดทางซ้ายเหรอ โอเคมาต่อไปใคร เทพมา เลยเทพตีไข่ให้คุณหนุ่มดูซิตียังไง ตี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 โอเค เอา ขั้นตอนในการปรุงรสนะครับปรุงรสซึ่งวันนี้เราจะมีเครื่องปรุงก็คือ เราจะใช้แค่หนึ่งอย่างก็คือ ซอสฝาเขียวนะครับเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนนะครับให้เปียโนเอาเปียโน มาปรุงรสหน่อยมาใส่ซีอิ๊ว มาใส่ซอสหน่อย ใส่ซอสเสร็จเราก็ใช้ ไอเครื่องตีไข่เครื่องคนไข่คนให้เข้าเครื่องปรุงนะครับเปิดฝาลูกเปิดฝา เปิดฝาซิใส่ลงไป นิดนึงสักน้อยๆนิดนึงเพื่อความอร่อย ปิดฝาไว้ แล้วก็ให้ไข่ ให้ตาติ๊กตาติ๊กมาคนมาคนไข่หน่อยลูกคนไข่หน่อยลูก คนไข่อีกทีหนึ่งเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากับไข่คนนั่งลงลูกนั่งลงตรงนี้ก่อนคน คนหลายๆรอบหน่อยเก่งมากเลยคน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 อีกคนอีกคนอีก เก่งมากตอนนี้เครื่องปรุงได้ เข้าไปผสมกับไข่เสร็จแล้วนะครับ ครูหนุ่มก็จะให้เรามาตักไข่ นะครับมาตักไข่ใส่กระทงใบตองนะครับอันนี้เรียกว่ากระทงใบตองเพื่อจะนำไข่ที่เราปรุงรสเสร็จแล้ว เอามาใส่ในกระทงใบตองแล้วก็จะมีเครื่องท็อปปิ้งนะครับก็มีอะไรบ้างที่เมื่อกี้ที่เราพูดกันมีอะไรบ้างครับ ต้นหอมผักชีแล้วมีอะไรลูกสีส้มนี่อะไร แครอทแล้วอะไรอีกคะ ปูอัดนะครับเราก็จะเอา3สิ่งนี้นะครับใส่ในกระทงเสร็จแล้วก็เอาไปวางบนเตา เตาอะไรครับ
เตา
เตาปิ้งนะครับรอจนกว่ามันสุกนะครับคนแรกเอาให้น้ำใสเอาน้ำใสมาหยิบกระทงเลยลูกหยิบกระทง
อันใหญ่เลย
เอาอันไหนดีมานั่งตรงนี้ก่อนมานั่งตรงนี้ก่อน มาหยิบกระทงตักไข่ใส่ ได้หรือยังตักได้ไหมเอานี่ลองนี่จับนี่เดี๋ยวคุณลุงตักช่วยตักน้ำใสจับกระทงไว้ เอาให้พอดีนะครับเอาให้พอดีนะลูก ต่อไปก็ตักอะไร น้ำใสตักคุณลุงจะช่วยจับตักอะไรลูกอันนี้อะไรคะ ต้นหอมตักใส่เลยโอเคแล้วอะไรอีกตักอะไรอีก เอาอะไรอีก
แครอท
แครอทเก่งมากนะครับใส่เข้าไป แล้วมีอะไรอีกคุณลุงมีอะไรอีก
ปูอัด
เก่งมากปูอัดนะครับ ปูอัด ตักเลย
ตักยาก
ไม่ยากหรอกนะครับตักเลยใส่อีกตักใส่อีก ถ้าเราชอบก็เยอะๆก็ใส่เยอะๆถ้าเราไม่ชอบก็ใส่น้อยๆตามที่เราชอบนะครับ
ค่ะชอบ
เดี๋ยวถ้าเราทำเป็นแล้วเราก็กลับไปทำที่ไหน ที่บ้านทำกินนะครับซึ่งไข่ป่ามก็เป็นอาหารทางภาคเหนือของเรานะครับโอเค เอาไปวางบนเตา วางบนเตาเลยค่ะเรียงสวยๆเก่งมากปรบมือให้น้ำใสหน่อย เพื่อนด้วยนะครับดูเพื่อนด้วยดูซิมินเก่งมากเลยใส่ต้นหอมแล้วใส่อะไรต่อลูก
ชอบ
อันนี้อะไรคะนี่แครอทเก่งมากนะครับใส่เข้าไป
ใส่ปูอัดเยอะๆ
ใส่อีก ต่อไปตักอะไรอีกลูก
ปูอัด
ปูอัดเก่งมากใส่อีก ถ้าเราชอบเยอะเราก็ใส่เข้าไป นะครับ เอาเราเสร็จวิธีการใส่แล้วเราก็นำไข่ไปวางไว้ตรงไหน ตรงบนเตาปิ้งเรียงไว้สวยๆโอ้เก่งมากเลยคนต่อไป เอามา เอากระทงมาวางตรงนี้เอากระทงไปขึ้นไปบนชามเลยใกล้ๆเอาวางบนมืออย่างนี้ เอาตักใส่ดีๆตักใส่
เ
เดี๋ยวคุณช่วยคุณ
ไม่น่าหัวเราะเธอ
ไม่หัวเราะ
ฉันไม่ได้หัวเราะ
ต่อไปก็ตักอะไรครับเปียโนอะไรลูกอันนี้คืออะไร คืออะไรลูก ต้นหอมใส่ต้นหอมไปหน่อย แล้วอะไรอีกลูก อันนี้อะไรคะแครอทนะครับ สีสวยมากเลยนะครับแครอทแล้วก็อะไรอีกเอาอะไรอีกลูกอันนี้อะไรคะ
พูดได้ไหม
อะไรลูก ที่เป็นโนปูอัดนะครับ ถ้าที่บ้านเรามีวัสดุวัตถุดิบอย่างอื่นอย่างเช่นหมูสับปูอัดหรือจะเป็น เบคอนอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถพลิกแพลงทำได้นะครับ นะครับ ยกไปวางโอเค เก่งมากเลย ปรบมือให้เปียโนหน่อย นะครับ ก็ได้ ทำการตักไข่ใส่กระทงใบตองเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่ท็อปปิ้งเข้าไปข้างในไข่ปาล์มเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณหนุ่มก็เปิดเตาย่างนะครับเพื่อรอให้ไข่ปาล์ม สุกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาว่าไข่ปาล์มสุกจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ทุกคนตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รับประทานไข่ปาล์มซึ่งไข่มีประโยชน์อะไรมีใครรู้บ้างมีประโยชน์อะไรมีอะไรครับ มีอะไรบ้างเปียโน ให้ร่างกายแข็งแรงก็เก่งมากปรบมือให้เปียโนหน่อยนะครับระหว่างรอ แล้วไข่ปาล์มนี้เป็นไข่แล้วมีอะไรที่เราใส่ตรงนี้คืออะไรครับคืออะไรผักก็จะมีใยอาหารนะครับช่วยให้ระบบขับถ่ายเรา นะครับ กินผักก็มีประโยชน์นะครับ มีใยอาหาร มีแร่ธาตุ มีเกลือแร่ในผักนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ ตอนนี้ไข่ เราคุณหนุ่มก็ปิ้งไข่ปาล์มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ไข่ปาล์มของเราก็สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว เด็กๆบอกคุณหนุ่มได้ไหมครับว่า ขั้นตอนการทำไข่ปาล์มมีอะไรบ้าง แล้วใช้อะไรบ้างมีใครบอกคุณหนุ่มได้อะไรครับเป็นยังไง
ไข่
มีไข่ มีอะไรอีก
ปูอัด
ปูอัดมีอะไรอีก
แครอท
แครอทมีผัก
ผัก
แล้วเราเอาไข่มาทำอะไร เอาไข่แล้วเราหลังจากนั้นเราเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบเสร็จแล้วเราทำไงต่อคะ นำไข่มาทำอะไร
ตอก
ทำไข่มาตี
ตี
นะครับตีไข่เสร็จเรียบร้อยตีไข่ในไหน ในอะไรครับ
จ้า
ในชามนะครับตีไข่ในชามเสร็จแล้วเราก็ทำอะไรใช้อะไร ใช้อะไรครับปรุงรสใช้เครื่องปรุงปรุงรสตามชอบแล้วก็มีอะไรครับให้ถ้าเราตีไข่เสร็จแล้วมีอะไรตรงนี้ อะไรเรียกว่าอะไรเนี่ย
ใบ
ใบตองกระทงใบตอง
ใบตอ ง
เราตีไข่ปรุงรสเสร็จเราก็ทำไงต่อ ทำไงต่อ
เอาลงใบตองไปใส่
เอาไข่มาใส่ในกระทงใบตองใส่กระทงใบตองแล้วก็ตักอะไรใส่ในไข่ มีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เราตอบกันอะไรบ้างลูก
แครอท
แครอทปูอัดผักนะครับเสร็จแล้วตักไข่ใส่ใบตองแล้วเรานำเอาไข่ไปทำอะไร
ปิ้ง
ไปปิ้งบนไหน
ใน
บนเตาปิ้งนะครับปิ้งให้สุกหน้าตาไข่ปาล์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งไข่มีประโยชน์ยังไงมีใครตอบได้เมื่อกี้มีคนตอบคุณหนุ่มด้วยมีประโยชน์อะไรลูก
แข็งแรง
แข็งแรงทำให้ร่างกายแข็งแรงมีโปรตีนแล้วก็ผักมีใยอาหารทำให้ระบบขับถ่ายเรา
ให้ท้องเรา
นะครับให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นมีสารอาหารเกลือแร่เยอะแยะเลยในผักนะครับ ไข่ก็มีวิตามินด้วยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวเราจะมารับประทานไข่ปาล์มกัน
เย้
อยากรับประทานหรือยัง ครับโอเคเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวอันนี้ตักข้าวอามา นานา นานาลุกมาลูก นานาลุกมาค่ะ ของนานาอันไหนเอ่ยเอาถาดมาด้วยลูกเอาถาดมาด้วย ของนานาไหนเอ่ยอันนี้ ระวังอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งทานนั่งก่อนรอเพื่อนก่อนนะครับอามาสติ๊กลุกมาลูกกินไว้ค้างไว้ เราพูดจ๋า
ยังไม่ได้เลย
ฉันยังไม่ได้เลยมันตักยาก ฉันได้แล้ว
ทำมือแบบนี้ก็จะจับได้แล้วโอเค
อร่อยไหมครับเด็กๆ
อร่อย
อร่อยนะครับ
กินไม่กันเลย